ช่วงนี้นะฮะยังคงต้องร่วมแสดงความยินดีนะฮะคุณผู้ชมกับทัพนักกีฬาของไทยเราที่ไปลุยในโอลิมปิกเกมมาล่าสุดนะฮะล่าสุดทางด้านของกลุ่มปตท.ก็มีการมอบเงินสนับสนุนนักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิก 2024 ด้วยนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยเสริมศักยภาพกีฬาไทยสู่สากลนะครับโดยดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้งครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานกลุ่มปตท.นะครับจัดกิจกรรม Together for Thai Olympic Heroes ครับแสดงความยินดีกับความสำเร็จและก็ขอบคุณทัพนักกีฬาไทยครับที่สร้างความสุขความภาคภูมิใจให้คนไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 พร้อมกับมอบเงินสนับสนุนรวมกว่า 4,500,000 บาท โดยปตท.มอบเงินสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับให้กับนางสาวพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือน้องเทนนิสที่สร้างสถิติคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยและเป็นการคว้าเหรียญโอลิมปิก 3 สมัยจำนวน 2 ล้านบาทด้วยกัน ขณะที่นางสาวจันแจ่มสุวรรณเพ็งหรือน้องบีนะฮะเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกมวยหญิงของไทยรุ่น 66 กิโลกรัมก็อีก 1 ล้านบาท ส่วนโค้ชเชนะครับนายชัดชัยเชหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย 500,000 บาท รวมทั้งมอบเงินสนับสนุนให้กับคณะผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเทควันโดรวมถึงคณะผู้ฝึกสอนและนักกีฬามวยสากลอีกสมาคมละ 500,000 บาทนอกจากนี้บริษัทในกลุ่มปตท.ยังร่วมกันมอบของขวัญเป็นกำลังใจให้กับกองทัพนักกีฬาอีกด้วยซึ่งดร.คงกระพันธ์ก็กล่าวนะครับว่าขอแสดงความยินดีและขอบคุณคณะนักกีฬา
สมาคม
รวมถึงผู้ฝึกสอนและทีมงานทุกคนที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้
กีฬาต่างๆถูกไหมฮะนะฮะหลาย มากมายเลยนะครับ และเราไม่ใช่ปตทอย่างเดียวนะครับ
โดยการสนับสนุนงานด้านการกีฬาของประเทศเป็นสิ่งที่กลุ่มปตท.ให้ความสำคัญมาโดยตลอด
พวกเราปตทและในกลุ่มนะฮะบริษัท flagship
โดยทั้งนี้กลุ่มปตท.รู้สึกภูมิใจที่มีส่วนร่วมสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและยกระดับศักยภาพด้านการกีฬาของประเทศโดยใช้กีฬาเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมสร้างเยาวชนและนักกีฬารุ่นใหม่เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปครับ
เราช่วยรัฐบาลนะครับในการนโยบายนะครับที่ ช่วยให้ support นะฮะสมาคม กีฬาต่างๆถูกไหมฮะนะฮะหลายมากมายเลยนะครับและเราไม่ใช่ปตทอย่างเดียวนะครับ พวกเราปตทและในกลุ่มนะฮะบริษัท flagship ทุกอันก็ช่วยกันนะครับ ก็สนับสนุนสมาคมกีฬาต่างๆนะครับ ปีละ 200 ล้านนะครับไป 4 ปีนะฮะแล้วเราปตทถือว่าโชคดีนะครับที่ได้สนับสนุนเทควันโดแล้วก็มวยสมัครเล่นนะครับทำให้เรามีโอกาสได้มาร่วมฉลองกันในวันนี้นะครับ
สำหรับงานวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางปตทค่ะที่มอบเงินรางวัลสนับสนุนให้นักกีฬาแล้วก็กับทางสมาคมค่ะ มันก็ตอบแทนความมุ่งมั่น แล้วก็ความเหนื่อยของพวกเราได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะ ตอนนี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้มาเจอทุกคน แล้วก็ทุกคนมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีหนูรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่หนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ รางวัลกำลังใจที่แบบเราไปทำงานมาเหนื่อยๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ มีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกรอบค่ะ แล้วเงินที่หนูจะได้นี้หนูก็จะ เอาไปให้พ่อกับแม่ที่บ้านค่ะ
นี่ฮะซึ่งทางนี้ครับทางกลุ่มปตท.ได้สนับสนุนสมาคมกีฬา 20 สมาคมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนสมาคมกีฬาหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศทางด้านกีฬาภายใต้งบประมาณ 200 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 4 ปีตั้งแต่ 2567 ถึง 2570 เพื่อวางแผนการพัฒนานักกีฬาในระยะยาวอย่างครบวงจรมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ